คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าทำไมเราพยายามแทบตาย แต่ผลลัพธ์กลับมองไม่เห็น บางทีชีวิตของคุณอาจจะกำลังเหมือนกับต้นไผ่จีนต้นนี้อยู่ก็ได้ ชาวนาคนหนึ่งปลูกเมล็ดพันธุ์ไผ่จีนวิเศษ เขาหมั่นรดน้ำ พรวนดิน และใส่ปุ๋ยทุกวัน ปีแรกไม่มีหน่อไม้โผล่ขึ้นมาแม้แต่นิดเดียว ปีที่ 2 ก็ยังคงว่างเปล่า ปีที่ 3 และปีที่ 4 ผืนดินก็ยังคงเงียบสงบ ชาวนาเริ่มท้อใจ หรือว่าสิ่งที่ฉันทำไปมันสูญเปล่า แต่แล้วในปีที่ 5 เพียงแค่ 6 สัปดาห์ ต้นไผ่ต้นนั้นกลับพุ่งสูงขึ้นเสียดฟ้าถึง 80 ฟุต ความจริงก็คือ ตลอด 4 ปีที่ผ่านมา มันไม่ได้หยุดโต แต่มันกำลังหยั่งรากให้ลึกและแข็งแรงพอที่จะรองรับความยิ่งใหญ่ในปีที่ 5 ต่างหาก ชีวิตคนเราก็เช่นกัน ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าทำไปก็ไม่ได้อะไร มันคือช่วงเวลาที่คุณกำลังสร้างรากฐาน อย่าเพิ่งยอมแพ้ในวันที่มองไม่เห็นผลลัพธ์ เพราะวันที่คุณเติบโต คุณจะเติบโตอย่างมั่นคงและสง่างาม เหมือนต้นไผ่ต้นนี้
ฟังจบแล้ว คุณได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้าง ลองคอมเมนต์บอกเล่าให้เพื่อนๆ ฟังด้านล่างหน่อยนะ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ช่วยเกลาใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกด Subscribe ติดตามช่องเรื่องเล่าเกลาใจไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อคิดดีๆ ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ